เจ้านี่มันช่างเก๋ เก๋ร้านสมัย ใครจะต้องรู้ไหม นี่คือเครื่องปริ้นในมีอายุ กี่ปีไม่รู้ นะค่ายอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ค่ายค่ายที่คุณคุ้นเคย อันนี้ก็คือตู้เก่าๆกับทีวีใหม่ๆเรนตี้ตู้เก่าๆกับทีวีใหม่ๆได้เหรอวะ โอเคซึ่งวันนี้ผมก็มารีวิวบ้านนั่นแหละเออแล้วรีวิวบ้านทำผมขอ ไม่มีใครขอนี่หว่ากูขอบอกเอง เอออันนี้คือที่นอนนะครับเออนี่คือสภาพที่นอนที่ ก็ผมเพิ่งตื่นแล้วก็มาถ่ายคลิปเนี่ยอ่ะเพิ่งตื่นได้ไงกี่โมงวะ กี่โมงวะ ห้าโมงเพิ่งตื่นห้าโมง เอ้ยโอเคชั้นสองหมดแล้วนะครับต่อไปก็ชั้นสามเลยไปดูกัน ว้าวไม่ขึ้นโฆษณาไวก้อนนะครับไวก้อนมีดีเพียงแค่การฉีดกันยุงเออใช่มันมีดีแค่การฉีดกันยุงแล้วก็จะมาทำไมวะเออท่านผู้ชมเรามาทำไม เออ ตอบอะ ตอบ you love I อะตอบอะไรครับเออถาม you love I ตอบ ตบมุกผมดิตบมุกผมดิทุกคนตบมุกผมเร็วๆให้เวลาสามวิท่านผู้ชมไม่ตบมุกตาย ฮะ ฮะ หนึ่งสองสามอ๋อ you love I I love you ว้าวโอเคเดี๋ยวไปไปด้านล่างเลย ชันเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยตีนตีนนี่คือตีน ไม่ต้องใส่นี่คือตีนใครตีนกูเอง นั่นคือทาง
It's never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we are up in the stars now.
I can still remember your heart out of my sleeve. Close to you is where I'll be. The dream, the fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say no, no, no.